กันได้ขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าคือคือกระแสเนี้ยออกมาจากจากเพจ Instagram หนึ่ง
อืม
ที่ที่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อแอนตี้หนูอะค่ะ
อืมหนูคนเดียวเลยใช่ไหมคะที่โดน
ซึ่ง ใช่ค่ะ
คนเดียวเลย
คนเดียวค่ะ
คนอื่นไม่โดนเด็กที่เขาเชียร์ไม่โดน
ใช่ค่ะ ไม่โดนค่ะ
ไม่โดนนะคะอืม
ก็ทีนี้ก็พอพอเข้าไปดูอย่างเงี้ย มันก็คือบอกว่าเราขายตัวก็แค่บอกอะค่ะ
อืม
คือแค่บอกว่าเราขายแต่ไม่ได้บอกว่าเราทำกับใครทำเมื่อไหร่ทำที่ไหน
อืม อืม อืม
ไม่ได้มีลูกค้าเรามาแสดงตัว ซึ่งเพชรก็เลยบอกว่า เพชรก็เลยวันในวันงานแถลงข่าว เพชรก็เลยบอกว่าถ้าใครที่ซื้อเพชรได้เนี่ยบอกด้วยนะคะว่าซื้อเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วก็มาแสดงตัวด้วยนะคะ
อืม
ถ้าจริงเนี่ยคือคนเราอะถ้าถ้ามันเจอกันหน้าต่อหน้ายังไงเพชรก็ว่ามันหนีกันไม่รอดหรอกค่ะ
อืม
ถ้าถ้าเพชรเป็นคนที่ที่เลวขนาดนั้นเรียกเรียกได้เลยว่าถ้าเลวขนาดนั้นก็ไม่สมควรที่ที่จะอยู่ในสังคมนี้แล้วอะค่ะ
อืม อืมแล้วก็บอกว่าส่งเด็กด้วย
ค่ะ
ส่งเด็กด้วยข่าวนี้มันมาได้ยังไงคะส่งเด็กด้วย
ก็อาจจะเป็นผลพวงอะค่ะ มาจากการขายตัวด้วยแล้วก็เป็นเอเย่นซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
คิดว่าใครเป็นคนกลั่นแกล้งเราขนาดนี้
เอ่ออันเนี้ยเพชรไม่ทราบจริงๆว่าใครค่ะ
ยังไม่ทราบเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็คือถ้าถ้าให้ในความคิดก็ต้องเป็นคนที่ไม่ชอบเรา
อืมสาเหตุที่เขาไม่ชอบเราเพราะว่า
อันนี้หนูไม่ทราบจริงๆค่ะ เพราะว่าหนูไม่ไม่ทราบว่าเขาเป็นเขาเป็นใคร
ค่ะย้อนกลับไปถามเรื่องการทำงานพริตตี้นิดนึงก่อนนะฮะทำงานพริตตี้มากี่ปีฮะ
ค่ะ ก็ทำงานพริตตี้โดยโดยระยะเวลาทั้งหมดปีกว่าค่ะ
ปีกว่าพริตตี้จะต้องทำยังไงบ้างเวลาไปรับงานงานหนึ่งเราต้องทำอะไรบ้างเช่นสมมติว่าเป็นงานรถอย่างเงี้ย
งานรถคือเราเรามีหน้าที่เป็นเป็นสิ่งที่สร้างความดึงดูดใจ
ให้คนมาดู
ให้คนมาดูดีกว่า
โดยเฉพาะผู้ชายเพราะว่าคนที่ซื้อรถส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผู้ชาย
ใช่ค่ะ คือหนูขอพูดโดยรวมของอาชีพพริตตี้ก่อน อาชีพพริตตี้เป็นอาชีพที่สุจริตมีเกียรติ แต่ในณวันนี้อ่ะหนูขอหนูหนูอยากขอเรียกร้องจากสังคมตรงนี้ว่าอาชีพพริตตี้เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่เราได้
อืม อืม
บางคนสามารถส่งน้องเรียนได้ถึงจนจบ
ใช่
ใช่ค่ะ เป็นอาชีพที่ไม่ไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆนะคะเป็นง่ายแต่ไม่ได้ทำง่าย
อืม อืม
ต้องมีปฏิภาณไหวพริบ
อืม
หน้าตาสวยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
อืม
แล้วก็มีการ
อืม
present สินค้าที่ดี
อืม
แล้วก็อาชีพพริตตี้หลายๆหลายๆคนเนี่ย
อืม
คือมีฉายาแบบพริตตี้เงินล้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนเป็นพริตตี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อืมอืม ค่ะนะคะแล้วก็มาทำพริตตี้นะคะแล้วก็มันก็มีการถ่ายลงถ่ายรูปไอ้รูปที่ต้องถามก่อนไอ้รูปที่หลุดในรถนี่มันเป็นงานอะไรคะ
มันเป็น
ชุดใส่ชุดสีน้ำตาลก่อนอืม
ค่ะ ก็มันคือหนูจะบอกว่ารูปที่อยู่ในรถอะค่ะเซตนั้นทั้งหมดเป็นวันถ่ายวันเดียวกัน
อืม อ่าฮะ
ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนหลายชุด เป็นงานพริตตี้ถ่ายแบบเครื่องเสียงค่ะ
ค่ะอ๋อ เพราะว่าใครที่ว่าซื้อรถเนี่ยแล้วก็เป็นพวกคนที่ชอบเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องเสียงอยู่หลังรถแล้วมันก็จะมีสาวเซ็กซี่เข้ามาถ่ายกับเครื่องเสียงเพื่อที่จะโชว์ว่าเครื่องเสียงสวยนะแต่ก็มีพริตตี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะแล้วแล้วเราถ่ายกันทั้งวันหรือถ่ายกันยังไงอธิบายให้พี่เต๋าฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือระยะเวลาในการถ่ายเนี่ยค่ะ คือก็ดีลกันปกติก็ไม่เกินสามชั่วโมงอะค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็ค่าเราต้องทำงานยังไงบ้างจะต้องแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดไหนถึงจะต้องถ่ายไอ้เครื่องเสียงรถนี้ได้เล่ามาได้เลย
คือ แล้วมันก็อยู่ที่แล้วแต่คนนะคะ คืออ่าอย่างอย่างบางท่านอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะรับเป็นเป็นชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำได้อะไรเงี้ยแต่คือเรายืนว่าเรารับได้แต่เป็นชุดที่เป็นชุดเดรสธรรมดาที่เป็นชุด
เดรสสั้น
ใช่เป็นชุดเดรสสั้นอาจจะเห็นเซ็กซี่บ้างได้นิดหน่อยแต่แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับขั้นต้องต้องเป็นชุดที่โชว์เนื้อหนังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งอ่าทางหนูก็ยอมรับว่าทางท่าโพสมันอาจจะแรงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาก็เป็นคนเขาก็มีคนสไตลิสต์เชียร์ให้เราโพสต์หรือเปล่าหรือว่าเราโพสต์เอง
คือก็จะมีพี่เลี้ยงอะค่ะที่ขอโพสต์ให้ดูแบบเอ่อกว่านี้หน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่ารูปที่หลุดมาเนี่ยมันมันก็เป็นรูปบางรูปที่ได้เอาไปใช้จริง
อืม
รูปบางรูปเป็นรูปที่แบบเบื้องหลังอย่างเช่นตอนที่กำลังจับจับอยู่ตรงตรงรถอย่างเงี้ยค่ะคือกำลังที่จะแบบยกตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตากล้องเขาถ่ายก่อน
อืม อืม เออ เขาจะถ่ายช็อตเดียวเลยโชะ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 เลยอืม
ใช่ คือเขาบางคนเขาก็กดชัตเตอร์โดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมงานนั้นได้ค่าตัวเยอะไหมคะ
ก็ได้ได้ในระดับหนึ่งค่ะก็
ประมาณ
ก็หลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือพอพอที่จะโอเคตอนนั้นเรารีบใช้เงินแล้วก็เราก็รับเป็นเรทที่เราพอใจอะค่ะ
อืม รีบใช้เงินนี่หมายความว่ายังไงคุณแม่เราป่วยหรือว่ายังไงคะ
คือขอขออธิบายเรื่องคุณแม่ป่วยนิดนึงนะคะ
อืม
คุณแม่หนูป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืมเป็นอะไรคะ
ค่ะ เป็นเซลล์ปากมดลูกผิดปกติระดับสองค่ะซึ่งถ้าไม่ทำการผ่าตัดโดยด่วนจะทำให้เนื้อตรงนั้นอ่ะมันมันพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็งซึ่งมันพัฒนาทุกวันอ่ะพัฒนาเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งถ้าคุณแม่มีภาวะความเครียดมันก็อาจจะพัฒนาขึ้นไปเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
ซึ่งใจหนูหนูก็อยากที่จะให้ทำให้มันแบบเรียบร้อยอะค่ะคือเอาความไม่สบายใจออกไปซะตัดมันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าในตรงนั้นคือที่เราต้องเร่งอะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าวันเมื่อเมื่อไหร่อาจจะเป็นเดือนหนึ่งสองเดือนหรืออาจจะเป็นหกเดือนก็ได้ที่เนื้อตรงนี้มันจะพัฒนาเป็นเป็นเซลล์เป็นมะเร็งอะค่ะ
อืมแล้วเราจะต้องใช้เงินในการที่จะไปรักษาคุณแม่นี่ประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น
ก็ประมาณแสนกว่าบาทค่ะแต่ว่าที่ที่หนูต้องรีบหางานในปีนั้นอ่ะเพราะว่าหนูคำนวณเวลาแล้วหนูก็เป็นเด็กม
อือฮึ
ห้าคนหนึ่งที่ที่หนูอยากจะเรียนนะคะ
อืม
แล้วซึ่งคุณแม่เมื่อก่อนหนูก็ขอเงินคุณแม่ไปโรงเรียนแล้วถ้าเราอยากจะเรียนต่อเราก็ต้องต้องเก็บเงินค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยไว้
อืม
ไว้เป็น
ทุนการศึกษา
เอ่อ ทุนการศึกษาด้วยแล้วก็เผื่อของครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็ทำพริตตี้เสาร์อาทิตย์แล้วก็
อืม อืม
พอ
ที่ไหนต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
เอ่อไม่ค่ะในกรุงเทพค่ะ
ในกรุงเทพเลยอืม
ก็เป็นหนูเป็นนักเรียนทุนของโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็เลิกเรียนตอนบ่ายสองจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมาขายของตามตลาดนัดแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะทำพริตตี้อย่างเงี้ยค่ะอยู่ระยะเวลาเกือบปีแต่ว่าแล้วก็ช่วงประมาณม
อืม อืม อืมอืม อืม
หกที่กำลังจะเริ่มทำพริตตี้ก็เลยเอ่อรีบรับงานทุกอย่างคือรับรับหมดเพื่อเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุด
แล้วเก็บได้เยอะไหมคะ
ก็ก็ได้หลายแสนค่ะ
หลายแสนก็เลยพาคุณแม่ไปผ่าตัด
อ๋อผ่าตัดตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงม ห้าแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่รับงานนั้นนะคะ
เงินจำนวนในการผ่าตัดคุณแม่ต้องใช้ไปเท่าไหร่คะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นประมาณแสนกว่าบาทค่ะแต่ว่าระบุยอดไม่ได้แน่ชัด
ค่ะแล้วคุณพ่อมีไหมคะ
คุณมีคุณพ่อค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่คุณพ่อตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
อา อ๋อคือคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเราอยู่กับคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่ป่วย
ใช่ค่ะคือวันหนึ่งอยู่กับใช้ชีวิตกับคุณแม่มาสองคน แล้ว พอมาวันหนึ่งเสาหลักของเราเกิด ทำงานไม่ได้
อืม
อยู่ดีๆคือเหมือนกับชีวิตเราสองคนล้มทั้งยืนเลยค่ะแต่หนูก็เป็นเด็กคนนึงอะค่ะที่ ที่หนูอยากอยากทำอะไรเพื่อเพื่อคนที่เรารักบ้างเพราะว่า
อืม
คือคุณแม่ เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูเพราะ
อืม
เขาเขาลำบากกับหนูมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ แล้ว อะไรที่ ที่ที่มัน ก็เรียกว่า คือมันเขาเขาไม่สบายอะค่ะ เรามีกันสองคนเราก็ต้องดูแลเขาถูกไหมคะ
อืม
คือถ้าถ้าหมดถ้าหมดเขาไปมันเหมือนกับทุกอย่างมันมันจะหมดไปอะค่ะแค่รู้ว่าเขาเป็นไข้อย่างเงี้ยหนูก็
อืม
หนูก็ไม่สบายใจแล้วอะแต่ว่าถ้าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาล่ะคือหนูอยากให้มองในมุมมองของ ลูกรักแม่ถ้าถ้าแม่เป็นอะไรแล้วหนูจะอยู่กับใคร
อืม
หนูหนูมีเขาอยู่อยู่คนเดียวอะ
ค่ะ
คุณยายก็อยู่ที่ชัยภูมิอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ยังอยากที่จะมีโอกาสในการศึกษาอยากเรียนต่อ
ค่ะ
ในในกรุงเทพอะค่ะ
เคยคุยกับคุณแม่เรื่องที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังไหมคะ
คุยค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ก็เข้ามากอดค่ะแล้วก็พูดว่าคือชีวิตคนเราก็เท่านี้แหละลูก ต่อให้ทำดีจนสุดมือแล้วอะแต่ถ้าเราไขว่คว้าไม่ได้อะเราก็ต้องปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง มันมันทำใจลำบากเพราะว่า นาทีที่ หนูได้รับรางวัลเป็นรองอันดับสอง Miss Universe Thailand คือ เป็นวินาทีที่ หาหาอะไรมาเปรียบไม่ได้ค่ะ
ชาตินี้คงหายากมาก
เกิดชาติหน้าหนูยังไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสที่จะได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีที่ทรงเกียรติขนาดนี้ไหม
ค่ะ
มัน มันเป็นวินาทีที่แบบดีใจที่สุด แต่ก็หลังจากนั้นสองเดือนก็เป็นวันที่เสียใจที่สุดค่ะ
ค่ะ หลังจากรักษาคุณแม่ คุณแม่หายเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ประกวดนี่คุณแม่มาเชียร์ด้วยหรือเปล่าคะ?
วันที่ประกวดคุณแม่ทำใจไม่ได้ เพราะว่าไม่ไม่ได้มีหวังอะค่ะ
ไม่ได้หวังเลย
ไม่ได้หวังค่ะ
ไม่คิดว่าเราจะได้ด้วย
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่า เออแม่ฝันว่าอยากเห็นลูกออกทีวีมาตั้งหลายวันแล้วเนาะเป็นมาตั้งหลายปีแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ แม่เชียร์อยู่ในทีวีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็มา
มาใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณแม่มากับใครคะ?
ก็มาคนเดียวค่ะ มาแต่ว่ามายืนรออยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย เพราะว่าซื้อบัตรไม่ทัน ใช่ แล้วก็กลับก่อน
อ๋อ
พอเจอกันเสร็จปุ๊บก็กลับก่อน
คุณแม่บอกเราว่ายังไงบ้าง หลัง ตอนที่คุณแม่เชียร์เรา คุณแม่ได้เล่าว่ายังไงบ้างคะ?
ก็แม่บอกว่าแม่ลุ้นจนแบบลุ้นจนความดันขึ้น <laughs> ลุ้นมากคือ
ใช่
คือตั้งแต่เข้าเข้าสิบคนสุดท้ายแม่บอกว่าคือแม่ไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่าตอน
เขาปิดห้อง
ใช่เขาเขาปิดห้องแล้วก็วันวันที่ประกวดเนี่ย ถ้าจะกลับไปดูเทปบันทึกภาพเนี่ย
มันก็กลางคืน
มันก็จะ
อีกเวลาหนึ่งแล้ว
อ่าดีเลย์ชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็รีบกลับไปดูแล้วพอพอเหมือนกับได้ให้กำลังใจลูกอยู่ข้างนอกแล้วแม่บอกว่าตั้งแต่เข้าสิบคนสุดท้ายแล้วเป็นลมแล้ว
อืม อืม แม่ไม่เคยหวังเลยว่าเราจะเข้า สิบ
ใช่ไม่เคยหวังเลยค่ะ เพราะว่า คือหนูต้องบอกก่อนเลยว่า คือเส้นทางบนการประกวดของหนูครั้งเนี้ย มันเกิดขึ้นจากความไม่พร้อม แต่คุณแม่กับคุณยายอ่ะขอให้ประกวด คือหนูหนูก็ตกรอบมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะในปีนั้นแล้วก็ยังมีข่าวที่หนูโดนปลดอีกจากเมขลาอะไรเงี้ย
เข้าใจครับ
หนูก็ ตอนนั้นหนูก็ยังไม่อยากประกวดเลย คือว่า
มันท้อ
ยัง แม่ปีนี้ก็ยี่สิบสองปีหน้าก็ยี่สิบสามอะไรเงี้ยประกวดได้แหละอะไร
อืม
ก็แม่ก็บอกแม่อยากให้น้องประกวดอะไรเงี้ยแม่อยากเห็นน้องบนเวทีอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เป็นคนตั้งฉายาให้หนูนางงามไซเบอร์อะไรเงี้ยชื่ออันนี้เอ่ยชื่ออะไรพี่นัทค่ะพี่นัทก็จะแบบ
อืม อืม
พี่อยากเห็นละแบบอยู่บนเวทีสักสักสักครั้งหนึ่งอะ
อืม
พี่อยากเห็นทุกคนยุก็เลยเอาวะประกวด
อืมอืม
แต่พอเข้ารอบไปนั้น คือมันอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่ดีอะค่ะ
อืม
ขายของก็ยังไม่ได้ ชีวิตตอนนั้นคือ แย่อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่บอกไม่เป็นไรลูกแม่ไหวเดี๋ยวแม่ทำงานคนเดียวได้เดี๋ยวแม่ขายของคนเดียวเพื่อให้ลูกอะได้เข้าไปเฉิดฉายอยู่บนเวทีนี้
อา อา นะคะ อา อย่างงี้แล้วกัน เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะ
ได้ค่ะ
แล้วเรามาเล่ากันต่อว่า บรรยากาศการเก็บตัว บรรยากาศการประกวด บรรยากาศการนินทาการใส่ร้ายคนเนี่ยนะคะ ของคนอื่น ๆ เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
การที่สาวน้ำเพชรทำแบบนั้นในอดีต เธอยอมรับความผิดพลาด แต่สิ่งที่เธอทำไป เหตุผลเพราะเธอต้องนำเงินมารักษาแม่ที่ป่วย กับส่งตัวเองเรียน
การณพัฒน์เครื่องประดับตัวแทนจำหน่ายวิกนำเข้าจากเกาหลี และเครื่องประดับนางโชว์นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสร้อยเพชรหลากหลายหลากสไตล์ช็อกเกอร์คอ ต่างหู กำไล หรือจะเป็นเทียร่ามงกุฎแอ๊บแบ๊วใส่แล้วงามเหมือนนางงามตัวน้อยๆจากฟากฟ้า ก็มีให้ท่านเลือกหาค่ะ สนใจติดต่อมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม แปด หก ห้า สาม การณพัฒน์ตัวแทนจำหน่ายวิกผมนำเข้าจากเกาหลีและเครื่องประดับนางโชว์นานาชนิดค่ะ
ค่ะ ก็ผ่านพ้นกันไปนะคะ กับคลิปเป็นข่าวชาวบันเทิงนะคะ
แต่ฉันชอบพิธีกรนะคุณเต๋านะคุณเต๋าพี่เขาเจาะแบบว่านะตรงประเด็นดีนะ
ใช่ เขาเจาะได้เลิศ เจาะได้เก๋เจาะได้ว่ารู้จักใช้คำพูด รู้จักลูกล่อลูกชนรู้จักลูกหยอดลูกยอ
แล้ว เออแล้วก็ถามตรงด้วยเนาะ
ใช่ ดีกว่าแบบว่าพวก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 เข้าไปคือ ไม่ให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้แบบแยบหมัดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพิธีกรบางท่านนะคะ
อ่าก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็พรุ่งนี้มาติดตามอีกคลิปหนึ่งของนางนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเอ่อตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรเนาะน่าสนใจขนาดไหนอ่ะช่วงนี้
ค่ะ ไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ
แล้วกลับมาจะพบกับช่วง คลังประวัติศาสตร์จ้ากับคุณ
คลังประวัติศาสตร์ค่ะ พังค่ะ
<laughs> คุณแนนซี่
อ่ะขอบคุณแนนค่ะ
ค่ะ
ไปพักแป๊บเดียวค่ะ
ช่วงคลังประวัติศาสตร์สนับสนุนโดยเบสบีชบังกะโล พักที่ไหนไม่อุ่นใจเชิญมาพักที่เบสบีชบังกะโล
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงล้วงตับสลับพุงกับน้องน้ำหนองนะคะ สวัสดีค่ะน้องน้ำหนอง เป็นยังไงบ้างคะกับวงการขาขาอ่อน
หนูผิดตรงไหนอะคะ
คากิอะเหรอ
หนูผิดตรงไหนอะคะ
โดนเฉือนวันละกี่ขาคะ
หนูทำหนูทำตามกฎข้อทุกอุ้ย
เอามงกุฎคืนมาด้วยมงกุฎอ่ะ
หนูทำตามทุกอย่างของกองประกวดหนูผิดอะไรคะหนูสมัครหนูสมัครแล้วหนูก็ทำกิจกรรมทุกอย่างตามกองประกวดต้องการ
อ๋อหนูไม่ กิจกรรมวาดรูปหนูไม่ผ่านนะคะ หนูวาดรูปไม่เหมือนค่ะ
และตำแหน่งที่หนูได้มาเนี่ยหนูก็ไม่เคยซื้อคณะกรรมการให้หนูด้วยความจริงด้วยความกระจ่างแจ้งสดใส
ค่ะ โอเคแล้วเข้าสู่ช่วงนะคะ
แล้วทำไมคะต้องเอามงกุฎหนูคือว้ายกันแล้ว
เห็นไหมคะ ฝนฟ้าไม่เป็นใจค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงคลังประวัติศาสตร์กับคุณแนนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วยคำประวัติศาสตร์นะคะพอดีวันนี้เพชรก็เหนื่อยมาก
ค่ะ
เดี๋ยวก็กลับบ้านสิคะ
<laughs> น้ำเพชรก็เหนื่อยนะคะขอถอดมงกุฎแป๊บหนึ่งดีกว่า คืนนะคะคืนให้อีดำไปก่อนค่ะ
ผมสวย
ของอีขาว อีเนียน
<laughs> สงสารน้องเขาเนาะ
ค่ะ
ตามกระแสเขานิดนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงแต่
ใช่
แต่พูดได้คำเดียวว่าสงสารเขาจะ
ฟังหูไว้หูเนอะเรื่องอย่างนี้เราไม่ได้อยู่ในที่เหตุไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไง
อืม ใช่ เพราะสมัยที่เคยเคยเข้าประกวดตอนนั้นน่ะเราเราไม่เคยเรื่องหว่างพลอยไงเราก็เลยไม่โดนกด ทำไมต้องมองอย่างนั้นด้วยอะคะ
ที่ดาววิ่งควายแห่งชลบุรีเหรอคะ เข้าประกวดอ่ะ
ครั้งนี้เราเคยได้ที่สามพรานนะคะ
เหรอ
ปลาจระเข้ อ๋อไม่น่าล่ะ คนที่ได้แต่ต้องโยนให้จระเข้แดงใช่ไหมก็ตื่นมาลุกหน้าเยินมาซะ อ่ะเข้าช่วงละค่ะ
โอเคค่ะคำประวัติศาสตร์วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องปืน
ค่ะ
รู้จักปืนใช่ไหมคะ
ไม่รู้จักมั้งคะ
ปืนใหญ่
ค่ะ
ถ้าคุณพ้อยเคยผ่านที่กระทรวงกลาโหมที่กรุงเทพ
เมื่อก่อนผ่านบ่อยค่ะ
กระทรวงกลาโหมนะคะข้างหน้าเนี่ยเราเห็นปืนใหญ่สองกระบอก
ใช่ถูกต้องแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
แล้วแล้ว ใช่ค่ะแล้วคนอาจจะหาว่าปืนสองกระบอกนี่มาจากที่ไหน
ค่ะ
ที่มาที่มาที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ค่ะ
วันนี้นะคะในเสนอช่วงประวัติศาสตร์ของวันนี้นะคะ ปืนใหญ่เนี่ยมีนามว่าปืนใหญ่พญาตานี
อืม
นะคะคือปืนใหญ่ขนาดเนี่ยคือ มีอายุมากว่าสี่ร้อยปี
ค่ะ
ตั้งอยู่ในตำแหน่งของปืนใหญ่ที่คือกระทรวงกลาโหมในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
เป็นภาพสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของรัฐปัตตานีในอดีต นะคะซึ่งครั้งหนึ่งโดยปกครอง จากผู้นำและถูกการลุกรานจากข้าศึก
ค่ะ
นะคะตำนานความเป็นมาเป็นไปเนี่ยยังไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่สามารถที่บ่งชัดว่า ปีพศไหนแต่เราจะพูดแต่เรามีหลักฐานที่พอจะพูดได้คือประมาณปี สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยพม่ายกกองทัพไปเพื่อจะลุกลามรัฐของปัตตานีนี้ทางทางไทยของทางประเทศไทยของเราเนี่ยในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
พี่กอนไฟสีแดงพังไปแล้วเหรอป้า
ก็ได้ส่งทหาร
กอนไฟสีแดง
ลักษณะเหมือนว่าเข้าไปช่วยช่วยป้องกันจนสามารถจนสามารถปราบปรามข้าศึกได้นะคะ
ค่ะ
แต่ปืนปืนเนี่ย พูดถึงปืนพญาตานีเนี่ยมีสองกระบอก
อืม
เมืองปัตตานีคือ ก็เลยต้องการยกปืนเนี่ยให้กับประเทศไทย
ค่ะ
เราก็นำปืน ข้ามแม่น้ำเพราะสมัยก่อนเราเราพยานที่เราเดินทางเนี่ยคือทางน้ำทางเรือ
ทางน้ำถนนใหญ่
แต่ด้วยขนาดด้วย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 ขนาดของปืนที่มีขนาดที่ใหญ่และหนักมาก
แต่และหนัก ค่ะ
เราก็นำขึ้นเรือทั้งสองกระบอกแต่ หนึ่งกระบอกเนี่ย
ล่มหาย
จมน้ำลงไป ก็สามารถนำมาแค่ได้กระบอกเดียวจนนำมาถึงตั้งหน้ากระทรวงกลาโหมเนี่ยทางกระทรวงก็เลยได้หล่อปืน อีกกระบอกหนึ่งเพื่อให้ตั้งคู่กัน
อืม มาคู่กัน
ใช่ค่ะในประมาณปีพศสองพัน สามร้อยยี่สิบเก้าและก็ตั้งอยู่ที่นั่นจนปัจจุบันนี้
นะ ปัจจุบันนี้ค่ะ
นี่นะคะเราจะมีภาพที่เสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ และแนนก็หวังว่าท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะ ก็จะทราบแล้วว่าที่มาที่ไปของปืน ใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้ากระทรวงกลาโหมนี่มีที่ปาน
ปืนใหญ่
มัน
ที่มาที่ไปอย่างไร ก็ วันนี้นะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยช่วงประวัติศาสตร์ของแนนนะคะหากท่านผู้ชมต้องการทราบประวัติศาสตร์อีกมากมายท่านสามารถคลิกเข้าไปที่
ทรงเดียวตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา
พิมพ์คำว่าคำเอ่อพิมพ์คำว่าคลังประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าภาพโลโก้ รูปคลังประวัติศาสตร์ที่เราใช้ในโลโก้ของคุณแนนซี่นะคะ ในช่วงเปิดรายการของคุณแนนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รูปเดียวกับทางคลังประวัติศาสตร์หน้าเพจ Facebook เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นศูนย์รวมข้อมูลแห่งความรู้นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ในสมัยตั้งแต่ต้นรัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลกันได้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็มีนะคะ ตั้งแต่สมัยอดีตกาลลงมาเลยไล่ลงมาตั้งแต่สมัยล้านนา
มีค่ะมีมีค่ะ
สุโขทัย เพชรบุรี อยุธยารัตนโกสินทร์
เป็นอีกหนึ่งเพจที่โอเคนะคะน่าสนใจแล้วก็
น่าสนใจค่ะ น่าสนใจสำหรับนักศึกษา
ต้องขอชื่นชมคนที่คิดสร้างเพจนี้ขึ้นมานะคะว่า
ถูกต้องค่ะ
เป็นบุคคลที่น่ายกย่องเพราะเขาให้ความรู้กับบุคคลเยอะมาก
ค่ะ
นะคะ ค่ะก็ผ่านพ้นกันไปนะคะกับช่วงข่าวประวัติศาสตร์ของคุณแนนนะคะ
ค่ะ
และช่วงนี้เราจะไปปิดท้ายรายการของเรานะคะ ในช่วงของคุณยายหวังดีมีเรื่องดีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ค่ะ
และดิฉันการณภัทรนะคะ กับคุณแนนซี่คงต้องลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่เทปหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาเวลาหมดนะคะ คงกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์บิวตี้บิวตี้น้องฝนครีม จัดจำหน่ายชุดครีมหน้าใส ครีมหน้าเด้ง ชุดคลอโรฟิลล์ ครีมพอกหน้า และยังมีสบู่โคจิ สบู่โคจิเพียงท่านฟอกทิ้งไว้เพียง สามถึงห้า นาที ผิวของท่านจะขาวดุจใยไหม และตอนนี้สินค้ามาใหม่กับครีมกลางวัน ครีมกลางคืนโกจิ และครีมไข่มุก ต้องน้องฝนครีมบิวตี้บิวตี้ฝนครีม จัดจำหน่ายครีมหน้าใส
เอ้ยสวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆชาวโซเชียลแคมและผู้ติดตามที่น่ารักของยายหวังดีทุกๆท่านเลยนะคะ เอ้ยสวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งในโซเชียลแคมแล้วก็แฟนเพจของยายหวังดีค่ะ วันนี้ยายมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับพวกสมาคมสรรค่ะ สรรคืออะไร ยายขอพูดแบบตรงไปตรงมาแบบคำไทยแท้นะคะ คงไม่ว่ากันนะสรรก็คือพวกสมาคมสารเลวค่ะทำไมถึงสารเลวล่ะคะก็เพราะว่าทำอะไรไม่ได้คิดถึงสังคมไงคะ คนพวกนี้จิตใจคับแคบค่ะ มุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ของตนเอง โดยไม่แคร์ว่าสังคมนะมีอะไรรวมอยู่บ้าง ทั้งเด็กและเยาวชน คนชรา หาประโยชน์ใส่ตัว อย่างไรนะเหรอคะ ก็ทำอะไรก็ได้ ที่ทำให้ฉันได้เงินได้ทอง ทำอะไรก็ได้ ที่ทำให้ฉันได้ผลประโยชน์ที่ฉันปรารถนา จะให้แก่พาร่อนจอนจะแหกนั่นแหกนี่ เพื่อจะสร้างชื่อเสียงตัวเองให้โด่งดัง หรือจะพูดจาหยาบโลนบัดสีบัดเถลิง ไอ้พวกสอรอรอกับไอ้พวกสารเลว เออ ยายน่ะไม่อยากจะออกมาว่ามาด่าใครละลูกว่าจีกรรม แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ควร เราก็จะต้องมาร่วมกันร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อต้าน ให้มันเกิดความสวยงาม ถ้าว่ายายหวังดีโลกสวยไหมโอ้ยอายุกระนี่แล้วโลกยายไม่สวยหรอกผ่านมามาก พอสมควรกระไรมีลูกเอ้ยถึงได้เป็นห่วงลูกหลานเยาวชนคนไทยกันนั่นเองถึงว่าเห็นอะไรมันไม่ถูกไม่ควรก็เลยมาพูดมาบอกเอออยากเด่นอยากดังก็แก้ผ้าแหกวอให้ชาวบ้านก็ดูป้าดติโถเอ้ยเก็บเอาไว้ทีเถอะลูกเอ้ยแม่ลูกเอ้ยไม่ต้องมาโชว์ใครเขากันนั่นหรอกตายเร็วทำอะไรไม่คิดไม่มีบัตรสีบัตรเริงไอ้จอรอรอไอ้พวกสารเร็วเออไหนจะเรื่องตบกันตีกันมันสมควรแล้วละลูกเอ้ยพ่อแม่เลี้ยงมาจนโตป่านนี้มาตบกันกริ่งนู่นกริ่งนั่นแย่งอะไรล่ะแย่งไอ้เดือยเทวดาบ้าๆบอๆของเธอกันนั่นเด้อมันสมควรแล้วกันนั่นนะลูกเอ้ยอันนี้ก็แล้วแต่จริตคิดกันเองแล้วก็แล้วกันยายก็ไม่ได้ว่ากระทบกระเทียบเปรียบใครแต่สิ่งที่ยายพูดนะยายเป็นห่วงคนที่เขาไม่รู้อีโนอีเน่ต้องมารับรู้สื่อโซเชียลแคมเที่ยวนี้ก็ว่องไวกระไรควรอันนั้นก็มาโพสอันนี้ก็มาโพสบางทีก็เท็จจริงก็ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกแต่คนเสพสื่อบางทีก็ไม่ได้คิดอะไรนอกจากภารกิจจะยุ่งวุ่นวายแล้วจะมาเจอเรื่องแบบนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอาพวกเราอย่าไปเข้านะลูกนะสมาคมสรรสมาคมคนสระเร็วเราอย่าไปเข้าลูกมันไม่ดีเออยายเป็นห่วง ยายก็เลยมาพูดมาบอกนะลูกนะเออวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเราก็ต้องเตือนลูกหลานเยาวชนคนไทยของเรานะสื่อเดี๋ยวนี้มันไปไวเกินหัวใจคนลูกนะยายก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีจ้าเออ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Beauty Beauty วิกผม เบสบีชบังกะโร โรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท บิวตี้น้องฝนครีมหน้าใส บริษัทการณพัฒน์ฟิล์ม